ฮัลโหล
โอ้ ครับผม
กู้ภัยด่วนกู้ภัยด่วน
โซ่รุดแล้ว
ป๋าจอเรียบร้อยแล้ว
ทางไหนเขาทางไหนเขาทางไหน
เขาทางพี่แล้วทางเจ้าแม่ตะเคียน
อ๋อครับผมครับผม
ไปในน้ำพุ่นดึงไปพุ่น
ฮะดึงไปทางไหน
ดึงไปพุ่น
โอ้ลงล่างมาสั่นมา
โซ่รุด
ไปทางล่างเลยเด้อ
เออลงล่างดึงขึ้นไปทางพุ่น
ครับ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 
โอ้ยโซ่เด้อ ลงมาได้เลย
อ่า
ง่ายง่าย
ตามกู้ภัยแล้วครับเรียบร้อยครับ ป๋าเจาะ ปรมาจารย์สายโหดของทีมงานเอาอีกแล้วครับ อันนี้เขาเอิ้นมาอย่าง
โซ่มันหลุด
โอ้โซ่รุด
เออ โซ่มันหลุด
โอ้
ไม่ได้ติดเลยล่ะ
แม่นบอกว่าบ่ติด
บ่ติด
อ้าวป๋าเจาะบอกไม่ติดนะเนี่ย
ติดจังไดโซ่มันหลุดเห็นว่าหลุดทาง
โซ่ตกก่อน สายขางนี้ข้างพุ่น
ทางนี้
โซ่หลุด หลุดฝั่งล้อนำครับ เป็น โซ่ข้างซ้ายครับข้างนี้แหละ เนี่ยฝั่งล้อนำอยู่ฝั่งนี้
ทางสเตอร์เลย
จุดนี้ก็เป็นจุดที่ พี่ต้นติดลมนะครับ เนี่ยเขาเอาดินมาใส่แล้ว แต่ว่ามันก็ยังเละอยู่ทิ้งไว้หลายวันแล้ว ป๋าเจาะก็มาทำภารกิจนะครับโยนทรายมาโดนโยนดินมาจากนู่น ให้เดินได้ครับ โอ้ถ้าโซ่ไม่หลุดนี่เอาไม่อยู่นะนี่
นี่หลุมอยู่นี่นี่หลุมหลุมอยู่นี่ดินี่
หลุมมองนี่เลยล่ะนี่ล่ะ
เออน้องเนี่ยมันเลยแล้วนั่น
แม่นบ่
เออเลยหลุมไปแล้ว
นี่ล่ะรัศมีเขาเลยล่ะเนี่ย
หลุมอยู่นี่นี่ นี่มันเลยหลุมไปแล้ว คุณเหรอ
<laughs> เออ ไม่ติดยังไงทำไมมัน ร่องรอยโหดขนาดนี้ป๋าเจาะ
ดอก โซ่บรุษมันติดแบบ
ปกติถ้าไม่มี เหตุการณ์ขัดข้องนะครับ เกี่ยวกับสภาพร่างกายนี้เอาไม่อยู่นะคันนี้ แต่ว่าโซ่หลุดก่อนครับก็เลย เกิดปัญหาเลยทีนี้คราวนี้ดึงไปนู่นใช่ไหม
โอ้ย เออ
ดึงไปฝั่งนู้น
ตอนดึงมาพุ่นแล้วปูมันนี่
ซานี่ เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี
ลุดมือละสองเทียตายเลย
ฟ้าบันดาลก่อสร้างนะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดสิ้นสุดของหน้างานนะครับ เนี่ย เราจะขึ้นคันตรงนี้แหละ แต่ว่า เดิมทีมันเป็นหลุมอยู่ตรงนี้ครับ พี่ต้นเนี่ยตกหลุมนี่แหละ จุดนี้เลยรัศมีนี่เลย ที่ป๋าเจาะยืนเนี่ย ส่วนท่านเปาก็นู่นครับ หลุมข้างหน้า แล้วก็ข้างหลังไปอีกนะอ่าข้างหลังที่เอาทรายใส่นั่น ท่านเปาน่ะ ติดสามครั้ง ท่านเปาเนี่ยหนึ่ง สองสาม
บ่ได้ติดโซ่หลุดจังหวะ
ท่านเปาข่อยว่าท่านเปา
ว่า
ข่อยไม่ได้ว่าเจ้า
มันต้องใส่ติดเด้อนี่
โอ้ยก็บ่ฮู้แล้วว่ามันติดหรือบ่ติด <laughs> อ้าว
มันมาติด
แฟนพันธุ์แท้ดูเอานะครับป๋าเจาะบอกไม่ติดแต่ว่าโซ่มันตกก่อน จริงๆแล้วถ้าโซ่ไม่ตกนี่เอาไม่อยู่นะเราจะไม่ได้เห็นเหตุการณ์นี้เลย
โซ่ทางนี้
ก็จะเห็นเฉพาะร่องรอยที่แบบว่าการทำงานแบบเสียวๆ
เอ้ยดอก
โซ่กลับมาตกก่อนครับ
เปิด
ก็เลย เกิดเหตุการณ์นี้ให้เห็น
แปดเอ้ย
หน้างานที่กุดแคนครับ หนองน้ำบ้านขวาว ตำบลบะเคียบอำเภอคูเมืองบุรีรัมย์
ตัดสูงว่ะ
ไอ้ทรายนี่เขาโยนมาใส่มันยัง ยังไม่เอ่อ ไม่แน่นเท่าไหร่
ไม่ทางนี้ไม่เรื่องอ่ะ
เอาข้างนี้ติดบ่เอา ข้างนี้ติดบ่ เอาข้างนี้ติดติดข้างนึงหลุดข้างนึง <laughs>
ต้องโตเลยนะมันเด้อ งานบอกบอก เอ้ยดอ โตโต
ติดข้างหนึ่งไม่ติดข้างหนึ่งว่าอย่างนั้นครับอ่าเอา ป๋าเจ้าว่าไงก็ว่างั้นแหละ นู่นแหละครับมาแล้วครับพี่ต้น สองหนึ่งห้าสี่อีกคัน จะมาทำการ ดึงครับ เดี๋ยวดูว่าจะขึ้นหรือเปล่า ฝั่งที่ยังเห็นล้อแท็กอยู่ก็คือฝั่งที่โซ่ตก ส่วนฝั่งที่ไม่เห็นล้อแท็กเลย ก็จมมิดแล้วครับก็อย่างที่เห็นน่ะร่องรอยตูด สวิงปัดเอาดินเนี่ย แต่ป๋าจอบอกไม่ติด แต่ผมนะบอกติดแน่นอนละอย่างนี้ทรงนี้ ใครจะบอกยังไงผมไม่รู้ละ หาแล้ว นับแต้มเลยนะครับ ป๋าเจาะ ไม่รู้ล่ะ ถ้ามีการ ดึงกันเนี่ยถือว่าหนึ่งแต้มครับ และนี่ก็เป็นแต้มแรกของป๋าเจาะ ถึงแม้ว่าป๋าเจาะเองจะปฏิเสธว่า ไม่ติดก็ตามครับ แต้มแรก กุดแคน สำหรับปรมาจารย์สายบูสายโหดของทีมงานครับ เตรียมตัวครับ เอาดึง ไปดึงไป ไปแล้วครับขึ้นไปแล้วครับ รอแท็กข้างซ้ายโซ่หลุด ข้างขวาจมมิด เอาดึง ไปแล้วขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้วครับ ก็จะเดินขัดๆหน่อยเพราะว่า โซ่ตกนะครับตกฝั่งล้อนำ ดึงกันไป ขึ้นไปแล้วครับหลุดเลยครับทีนี้ โซ่หลุดแล้ว ต่อไปก็ใส่โซ่ครับ อ้าวดูผิด ฝั่งสโปเกตครับ โอ้ตาลายเนี่ย ดูฝั่งสโปเกตเป็นฝั่งล้อนำไปแล้วผม ไป เดินกระต่ายขาเดียวออกไป เอาไปใส่ที่พื้นแข็งๆนู่นแล้วครับ เนี่ยร่องรอย ร่องรอยครับหลุมนี้ท่านเปา ท่านเปาครั้งหนึ่งพี่ต้นครั้งหนึ่งนะครับพี่ต้นเนี่ยเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ เนี่ยถ้าจำไม่ผิด เพราะว่าดูจากร่องรอยมา มันจะ คู่ขนานกับแนว แนวคัน บล็อกน้ำที่โยนดินขึ้นนะพี่ต้นน่าจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ท่านเปานะครับที่ยืนเอาไม้มายืนเนี่ยตรงนี้แหละ ติดแล้วก็ดึงขึ้นไปแล้วก็ โยนทรายมาแล้วก็ไปติดอยู่ตรงตรงทรายตอนที่ โยนมาในช่วงแรกๆก็เป็นทางด้านของเสียทัดดึงขึ้นวันนั้นก็เข้าเวรแทนป๋าเจาะ แต่วันนี้ครับ เรียบร้อยครับป๋าเจาะ หนึ่งหลุมครับ สรุปแล้วนะครับ ก็มีป๋าเจาะล่าสุดนี่หนึ่งหลุมแล้วก็เป็นหลุมแรก น่าจะหลุมเดียวด้วย อ้าวเข้าแล้วครับ เข้าแล้ว พี่ต้นก็หนึ่งหลุม ท่านเปานี่สี่หลุมครับ สำหรับหน้างานที่นี่ สำหรับการติดโหลมนับเป็นหลุม ท่านเปาสี่พี่ต้นป๋าเจาะคนละหนึ่ง รวมๆกัน ก็เป็นหกหลุมครับ สำหรับเหตุการณ์การติดโลม ที่ได้เกี่ยวดึงนะต้องช่วยกันเนี่ย หกครั้งด้วยกัน ไปแล้วเดินกลับแล้วพี่ต้น เดี๋ยวดูป๋าเจาะก็น่าจะ ทอยดินจากฝั่งนู้นมาหรือเปล่า ยังเละอยู่ครับเนี่ย เราเดินไปก็จมแน่นอน โอเคปลอดภัยแล้ว หน้างานโหดๆทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้าง เอาไว้ตามต่อ สวัสดีครับ